สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับเกม Shop Tycoon นะครับใน EP นี้เป็น EP ที่ 3 ครับ ขอลองอีกสักหนึ่ง EP นะครับ เพราะว่าจะได้รู้กันครับว่าในดาวต่อๆไปหรือในฉากอื่นๆนะครับ จะแตกต่างจากฉากเดิมอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ตรงนี้ผมเปิดเกมเข้ามาก็กด New Game นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมบอกก่อนนะครับว่าผมเล่นหลังจากที่ทำการออกจากร้านหรือว่าปิดร้านใน EP ที่แล้วนะครับ ก็คือจบในด่านแรกไปเรียบร้อยแล้วทำการออกมาครับ ซึ่งหลังจากที่เราออกมาเนี่ยนะตอนนี้นะครับในหมวดหมู่ของร้านที่ 2 นะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกเป็นอันแรกเนี่ย default ที่เราเล่นไปใน 2 EP แรกนะครับ จะเป็น Supermarket นะครับ แล้วก็จะมีตัวปลดล็อกครับให้เราออกมาเป็น game store นะครับ แล้วก็เป็น sex shop ครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น vodka store นะครับ มีอยู่ทั้งหมด 4 ด่านนะครับ ซึ่ง อย่างหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เหมือนกันนะครับคือ layout ของแต่ละ store ของแต่ละด่านหรือของแต่ละสถานที่เนี่ยจะเหมือนกันเด๊ะๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชั้นวางนู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้จะแตกต่างกัน แค่เพียงบางที shelf อาจจะสีแตกต่างกันขนาดแตกต่างกัน แล้วก็สิ่งที่แตกต่างกันแน่ๆก็คือจะเป็นในเรื่องของสินค้าที่อยู่ในร้านนั้นนะครับ โอเคอย่างแรกนะครับ ผมมาทำการตั้งชื่อร้านกันก่อนนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเมื่อเราเข้าเกมมาใหม่ก็ต้องทำการตั้งชื่อร้านอีกหนึ่งรอบนะครับ ตรงนี้ผมใช้ชื่อเดิมไปเลยนะครับ โอเคแล้วก็ Color เอาตามนี้เหมือนเดิมนะครับขี้เกียจเปลี่ยนแล้ว tutorial ผมขอเอาออกนะครับ เพราะว่าเราเล่น tutorial แล้วเราก็รู้สึกว่า tutorial เนี่ยจะเหมือนเดิมเดะเลยนะครับ แล้วก็ในด่านนี้ EP นี้ผมจะเลือกเป็น Vodka Store นะครับ เหตุผลเพราะว่าในด่านนี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างในตัว gameplay นะครับ ที่แตกต่างจากในสถานที่แรกนะครับ อยู่เล็กน้อยแต่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราสามารถสังเกตได้แน่ๆเลย ส่วน แก๊ง รีดไถเงินแล้วกันครับ หรือสร้างความเดือดร้อนของเราเนี่ยก็เป็น normal หรือที่ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นระดับ easy นะครับ ก็เอาตามนี้ก่อนนะครับ โอเคทำการ create store เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเหมือนเดิมนะครับ เขาบอกว่าคุณควรจำเอาไว้นะ ก็จะเป็นในเรื่องของการกดนู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เรื่องของการเติมของเรื่องของการระวังในส่วนของชื่อเสียงอะไรประมาณนี้ มีเรื่องเงินเรื่องเวลาแล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนครับ โอเคสตาร์ทเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับ ฉากมานะครับ อย่างแรกนะครับเราไปดู layout กันก่อนครับ สิ่งก่อสร้างเนี่ย layout เหมือนเดิมนะครับ จะมีแค่ตรงนี้ที่มันแตกต่างจากเดิมคือจากเดิมรู้สึกว่าจะเป็นราวตากผ้านะครับ ตรงนี้จะเป็นซุ้มขายเบียร์นะครับ ตรงนี้เป็นรัมตรงนี้เป็นเหล้าตรงนี้เป็นวอดก้า ตรงนี้เป็นไวน์นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับในเรื่องของการต่อเติมต่างๆนะครับ เหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับ เราก็เปิดฉากมาด้วยการถูกปาหินนะครับ ไปแก๊งปลาหินครับ เรียบร้อยครับ ก็ตอนนี้นะครับผมจะเล่นตาม tutorial เลยนะครับ อย่างหนึ่งครับรู้สึกว่าตอนนี้เงินเรามีเท่าเดิมนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่เห็นแน่ๆแล้วว่าสินค้าของเราแตกต่างไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าคือการอัปเกรดนะครับ อัปเกรดต่างๆ ในหมวดหมู่ของตรงนี้เนี่ยเหมือนมันจะแพงขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ ก็ตรงนี้ไม่แน่ใจตัวเลขเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดผมลอง test ดูถ้าเราไม่ได้แบบ tutorial เนี่ยก็จำได้นะครับใน tutorial นะครับ อย่างแรกเขาให้เราทำการสร้างตัวลานจอดรถตรงนี้แล้วก็สร้างตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นไปทำการอัปเกรดตัวลานจอดรถของลูกค้าครับเป็นเลเวล4นะครับโอเค เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการอัปเกรดตรงนี้เป็นเลเวล3ครับ1 2โอเค ผมเกินครับเกินตอนนี้เหลือเงินอยู่ 3,400 ครับ ตึบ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  ปึ๊บตอนนี้มา300,000แล้วนะครับโอเคก็ตรงนี้เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งก็ได้ครับ เราค่อยทำการซื้อนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับโอเคน่าจะ ซื้อเผื่อไว้ดีกว่าครับไป แล้วก็อย่างต่อไปนะครับตรงนี้ แนะนำเลยเมื่อเริ่มเกมมาใหม่ๆนะครับแนะนำว่าให้เราไปทำการอัปเกรดในส่วนของ Quality ต่างๆก่อนนะครับก็ตรงนี้ผมขอใส่เหมือนเดิมนะครับเป็นในส่วนของราคานะครับให้เต็มเลยแล้วก็ต่อไปจะเป็น Quality สินค้าเหลือ 33 point นะครับ Security จะไม่ใส่เลยนะครับเพราะว่าช่วงหลังเนี่ย ถ้าเรามีพวก Security ยามหรือการหรือจ้างพนักงานที่มาเฝ้ายามเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตรงนี้เลยนะครับโอเคมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เหลือ13 point ครับก็อย่างละ6นะครับ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6อีก1 point ผมขอเอาใส่ตัว quality ของสินค้าก็แล้วกันโอเค ไปครับหลังจากนั้นก็ เล่นตามรูปเดิมนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าอัปเกรดตัวนี้เลเวล3ใช่ไหมครับแล้วก็ Marketing สักประมาณเลเวล10 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ไปครับแล้วก็ที่เหลือนะครับ อย่างที่แตกต่างแน่ๆนะในด่านนี้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นร้านขายเหล้าขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับเพราะฉะนั้นนอกจากขโมยนะครับที่ใส่ชุดดำคาดตาแล้วอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่จะไม่สามารถเข้าร้านนี้ได้ก็จะเป็นในส่วนของตัวละครที่เป็นเด็กนะครับตัวละครที่เป็นเด็กนะครับสามารถ สังเกตได้ง่ายๆคือเขาจะใส่หมวกนะครับตรงนี้ผมลืมทำการซ่อมกระจกโอเคเรียบร้อยครับ ก็ นอกจากที่เราต้องคอยกด ตัวหัวขโมยแล้วหรือตัวที่มาก่อกวนแล้วเรายังต้องคอยกดตัวละครที่เป็นเด็กด้วยนะครับในด่านนี้นะครับเพราะเนื่องมาจากว่าคิดใน common sense คือเด็กไม่สามารถเข้าร้านขายเหล้าขายสุราได้นะครับตรงนี้โอเคก็ณตอนนี้ยังไม่มีเด็กเข้ามาครับคือปัญหาในการกดหรือห้ามเด็กห้ามขโมยเข้าเนี่ยสามารถแก้ได้ด้วยการจ้างยามมาเฝ้าหน้าร้านนะครับโอเคก็ตอนนี้เงินเราน่าจะยังไม่มีพอที่จะเฝ้า จ้างยามมานะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยทำการอัปเกรดอีกทีนึง ก็เดี๋ยวตรงนี้เอาเป็น Product ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค ไปสัก 10 ก่อนครับ เติมของเติมของ ตรงนี้ใช้เงิน150,000โอเคมีครับ จ้าง พนักงานอีกหนึ่งคนเผื่อไว้เติมของครับ ฟึบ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  โอเคเราก็ตอนนี้ของหมดอย่างเร็วใช่ไหมครับ เราก็ไปทำการอัปเกรดในส่วนของ shelf นะครับ จริงๆ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นให้จนกว่าจะมีตัวละครเด็กก็แล้วกัน คืออย่างนี้ครับเด็กสามารถเข้าได้ แล้วถ้าสมมติว่าเรากดไม่ทันนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเราจะโดนฟ้องนะครับในเรื่องของการที่จะปล่อยเด็กหรือเยาวชนนะครับ ที่อายุต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ เข้ามาทำการซื้อหรือเข้ามาไม่ผมคือผมไม่รู้ว่าซื้อหรือเปล่า ก็เข้ามาในร้านนี่นะครับ เด็กมาแล้วครับ ใส่หมวกครับ เราจะต้องทำการไล่เด็กกลับนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่าเด็กห้ามเข้านะครับ ในร้านขายสุรา ก็นี่คือเหตุผลครับว่าทำไมผมถึงเลือกร้านนี้ เพราะว่ามันจะมีความแตกต่างที่เราสามารถเล่นได้นอกเหนือจากในด่านแรกนะครับ ในสถานที่แรก โอเค แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของเงินในการอัปเกรดต่างๆนะครับ ที่ผมดูแล้วรู้สึกว่ามันจะใช้เงิน เยอะกว่าเดิมประมาณนี้ โอเค ก็ ตรงนี้หลักๆเนี่ยคลิกเหมือนเดิมนะครับ ช่วงแรกเดี๋ยวผมเร่งเวลาไปเร็วครับเพื่อความรวดเร็ว แล้วก็ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เราต้องเล่นประมาณ 15 ปีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สุดท้ายขึ้นอยู่อ้าวเด็กใหม่แล้วสุดท้ายขึ้นอยู่กับว่า เราจะเก็บเงินได้เท่าไหร่นะครับ ก็ได้กี่ล้านกี่ล้านอะไรก็ว่าไปตรงนั้นมันจะเป็นตัวตัดในส่วนของสกอร์นะครับ ที่จะจัดอันดับในตอนสุดท้ายนะครับ โอเค แล้วก็รู้สึกว่าหลังจากที่เล่นจบด่านนี้เนี่ยจะไม่มีการปลดล็อกด่านใหม่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเราต้องเล่นด่านที่เราไม่เคยเล่นมาก่อนให้หมดหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ย มันมีด่านที่ปลดล็อกครบแล้วหรือยังนะครับ โอเค ก็หลักๆนะครับ ตามนี้เลย ก็เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับ ผมก็จะทำการเล่นตาม loop เดิมนะครับ ก็คือทำการอัปเกรดนู่นนั่นนี่อะไรพวกนี้แล้วก็ ตรงนี้คิดว่าน่าจะ ค่อยกลับมาดูตอนที่มีเหตุการณ์สำคัญอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เอาละครับตัดกลับมาตรงนี้ครับ ตอนนี้มีเหตุการณ์พิเศษนะครับ เกิดขึ้นมาครับเขาบอกว่าในตอนนี้เนี่ยเครื่องปรับอากาศของเราครับ Air Conditioner นะครับเสียครับจะจำเป็นจะต้องทำการซ่อมครับ ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ใน store ของเราเนี่ยเกิดอาการร้อนได้นะครับ เราก็ทำให้ลูกค้าของเราเนี่ยอาจจะเกิดความไม่พอใจได้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาถามเราว่าเราต้องการจะซ่อมเครื่องปรับอากาศของเราไหมแน่นอนครับต้องซ่อมนะครับ ก็ทำการคลิกตกลงเลย โอเคเราก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมทำการจ้างตัว พนักงานคิดเงินนะครับมาเลยครับ ตอนนี้นะครับอีเวนต์เกิดขึ้นมาใหม่ครับ ลูกค้าของเรานะครับต้องการที่จะอยากจะให้เราครับลงทุนใน Ecology นะครับหรือในเทคโนโลยีที่เหมือนกับ เรียกว่ารักษาสิ่งแวดล้อมประมาณนี้นะครับ เราอาจจะอยากจะลงทุนตรงนี้ไหมโอเค ก็ลงทุนไปครับ เราเสียเงินไปทั้งหมด 11,682K นะครับ โอเค ไปครับ แล้วก็ณตอนนี้นะครับมีในส่วนของพนักงานคิดเงินนะครับ2คนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผมเนี่ยทำการอัปเกรดตัวแคชเชียร์นะครับเต็ม 40 นะครับเลเวล40 ทำให้ตอนนี้เนี่ยผมไม่จำเป็นต้องมานั่งกด ตอนคิดเงินนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาในเรื่องของการมานั่งกดตัวนี้นะครับอ้าวโจรมาครับโจรมาแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ในด่านนี้เท่ากับว่าเราต้องกด2ตัวนะครับ2ตัวละครก็คือโจรแล้วก็ในส่วนของเด็กนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าปัญหาแก้ได้ครับด้วยการจ้างยามมาเฝ้าหน้าร้านนั่นเอง ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ 45,000 ใช่ไหมครับอ้าวเด็กโอ้เด็กเข้ามาบ่อยยังเลย เด้ยกดไม่ได้อ้าวโอ้โจรแอบมาด้วย โอเค ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมต้องเก็บเงินสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูการอัปเกรดในร้าน แล้วก็รวมไปถึงเชลฟ์วางของสินค้าต่างๆนะครับว่าสินค้าที่เรายังมองไม่เห็นเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวขอเวลาเก็บเงินสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาชมกันอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ตัดกลับมาตรงนี้นะครับ มีอีเวนต์พิเศษเกิดขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับอีเวนต์พิเศษเขาบอกว่ากรม ควบคุมโรคนะครับ ประมาณนี้ หรือพวกกรมอนามัยต่างๆนะครับ ต้องการจะเช็คหลักฐานของเรานะครับ ว่า เราเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับน่าจะเป็นเกี่ยวกับโรคหรือความไม่สะอาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เราเนี่ยอยากจะให้เขาทำการเช็คไหมโอเค ก็เช็คไปเลยครับ ก็เขาบอกว่าตอนนี้เช็คแล้วก็ไม่มีอะไรครับ แต่ว่าเขาจะคอยจับตาดูเราอยู่อ้าวซะอย่างนั้นครับ เราโดนกลั่นแกล้งครับ เราโดนกลั่นแกล้ง โอเคครับ เราก็ตอนนี้นะครับมีเงินอยู่ 97,000K นะครับ ก็ทำการสร้าง Security Room ครับจ้าง Security Guard ครับมาทำการประจำหน้าร้านเลย ต่อไปเราจะได้ไม่ต้องมานั่งกดพวกเกี่ยวกับพวกโจรเกี่ยวกับพวกเด็กต่างๆนะครับ เพราะว่า ยามเนี่ยจะช่วยเฝ้าไล่เด็กไปด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากที่วาง Security Guard ต่างๆแล้วนะครับ ก็จะไม่มีเดี๋ยวกำลังจะบอกว่าไม่มีทั้งเด็กไม่มีทั้งโจรหลุดเข้าไปได้ยังไงเนี่ย โอเคก็ตามนี้นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าของเราใน shelf น่าจะไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับการอัปเกรดครับ ก็เดี๋ยวยังไงตรงนี้เดี๋ยวผมขอเก็บเงินอีกเหมือนเดิมครับ แล้วก็กลับมาชมกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ เอาละครับ แล้วก็ตัดกลับมาตรงนี้นะครับ ไม่น่าเชื่อครับว่าผมยังไม่ทันสร้างออฟฟิศเลย ตอนนี้เป็นอีเวนต์พิเศษ ซึ่งเคยบอกรายละเอียดไปแล้วนะครับ อีเวนต์พิเศษนี้เขาบอกว่าค่าเงินเฟ้อนะครับ เพิ่มมากขึ้นได้ส่งผลทำให้พวกค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ค่าเช่าสินค้า ค่า เรียกว่าการก่อสร้างนะครับ ในส่วนของวัตถุดิบในการก่อสร้างนะครับ เราก็รวมไปถึงเงินกู้นะครับ สูงขึ้นนะครับ หรือเราจ่ายแพงขึ้นนั่นเอง ก็ตรงนี้ยังไม่ทันจะทำการสร้างออฟฟิศเลยก็เสียแพงขึ้นกว่าเดิมครับ รู้สึกว่าตอนแรกน่าจะประมาณ 150,000นะครับ โอเค ไปดูครับตอนนี้ขึ้นเป็น 165,000นะครับ ขึ้นมาอีกน่าจะ สัก 10% นะครับ โดยประมาณ โอเค ก็ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าณตอนนี้หาเงินน่าจะ ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมแล้วคือเงินขึ้นเร็วกว่าเดิมนะครับ สิ่งที่ผมสังเกตนะครับคือคนส่วนใหญ่ในด่านนี้เนี่ยขับรถมาใช่ไหมครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเรายังไม่ทำการอัปเกรดในส่วนของป้ายรถเมล์นะครับ ก็เลยทำให้คนส่วนใหญ่ขับรถมาแล้วก็ผม คิดเองนะครับว่าด่านนี้เนี่ยเป็นเฉพาะต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ใหญ่หรือเปล่าแล้วก็ขับรถมา สิ่งที่กำลังจะบอกคือรถที่มาจอดตรงนี้จอดค่อนข้างจะนานครับเมื่อเปรียบเทียบกับในด่านแรกนะครับในสถานที่แรกคือจอดซื้อแป๊บเดียวแล้วก็ไปเลยประมาณนี้ครับ ตอนนี้แคชเชียร์1ป่วยนะครับโอเคป่วยก็ยัดยาไปครับ ก็ตอนนี้ระหว่างที่คุยนะครับก็ ทำการอัปเกรด building ไหมครับโอเคจ้าง ผู้จัดการครับประจำแผนกครับให้มาเดินช่วยเติมของนิดนึง แล้วก็เด็กโบกรถครับไปสุดท้ายผู้จัดการในโกดังนะครับเพื่อที่จะคอยสอดส่องดูของครับโอเคระหว่างนี้นะครับเราก็จะมาทำการอัปเกรดนะครับในส่วนของชั้นวางครับตรงนี้จะเป็นชั้นวางเหล้านะครับคิดว่าน่าจะเป็นละแวกนี้เลยโอเคมา 3,000 โอ้แพงกว่าเดิมด้วยนี่นะ 3,850K นะครับ โอเคตอนนี้อันนี้ 16,500 ครับรู้สึกว่าแต่เดิมเนี่ยน่าจะประมาณ 15,000 โอเคเป็นเหล้าเช่นเดียวกันนะครับ 16,500 มาดูฝั่งนี้นิดนึงครับเดี๋ยวผมกระจายกันไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหล้าเช่นเดียวกันครับเป็นเหล้ารำนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเบียร์นะครับ 5,500 ครับโอเค ก็มีเงินเหลืออยู่ 190,000 ครับโอเคอัพรัวๆเลยก็แล้วกันด้านหลังก็จะเป็นเบียร์อีกหนึ่งยี่ห้อนะครับเป็นเบียร์สีแดงนะครับ โอเคแล้วก็อันนี้เป็นเหล้ารำครับเหล้ารำ โอ้เหล้ารำตรงนี้ 27,000 เลยโอเคเงินยังพออยู่ครับ ไปครับยาวๆครับไม่รู้ว่าอัปเกรดได้ครบไหมโอเคครบอยู่ครับปึ๊บเรียบร้อย หลักๆจะเป็นประมาณนี้ครับก็คือ layout ทุกอย่างเหมือนกันเดะนะครับเราก็ไม่ว่าจะเป็นชั้นวางเป็น shelf เนี่ยเปลี่ยนที่วางเล็กน้อยนะครับเราก็ อย่างหนึ่งที่แตกต่างเลยคือสินค้าต่างๆนะครับผมไม่แน่ใจว่าราคาพวกนี้เนี่ยมันแตกต่างกันไหมแต่ว่าสิ่งที่สังเกตได้นะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าตัวที่เป็นด่านแรกๆนะครับสถานที่แรกตรงนี้จะเป็นเสื้อผ้าใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะวางเสื้อผ้าไว้ประมาณสัก3ชุดนะครับในแต่ละ shelf ในแต่ละชั้นวางนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าดูจากสายตาเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันไหมคือขวดพวกนี้เนี่ยวาง shelf หรือชั้นวางละ5ขวดแต่เราก็สามารถอัปเกรดในส่วนของตัวปริมาณที่วางในแต่ละชั้นวางได้อยู่ดีนะครับโอเคหลักๆก็เป็นประมาณนี้นะครับในเรื่องของด่านอื่นๆซึ่งตรงนี้เนี่ยผมสรุปเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่หวังว่าจะเล่นเกมที่ได้พัฒนาหรือ management หรือวางแผนแบบจ๋าๆเนี่ยอย่าได้คาดหวังกับเกมนี้ครับคือเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยก็เน้นในเรื่องของการกดคลิกเป็นส่วนใหญ่นะครับยิ่งในช่วงแรกๆเนี่ยเรายังไม่มีพวกระบบอัตโนมัติมาทำงานให้เราเนี่ยเราก็ต้องมานั่งคลิกเองนะครับแล้วก็ เกมนี้เนี่ยในแต่ละด่านก็ไม่แตกต่างกันเยอะผมสรุปอย่างนี้ละกัน ซึ่งแม้กระทั่ง layout ก็ไม่แตกต่างกันนะครับ การอัปเกรดนู่นนั่นนี่อะไรก็ไม่แตกต่างกันเลย ประมาณนี้นะครับ ใครที่หวังว่าจะได้เล่นการบริหารจ๋าๆ simulation จ๋าๆอะไรประมาณเนี้ยก็ไม่ต้องหวังสำหรับเกมนี้ครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยก็เล่นเพลินๆนะครับ ถ้าใครคิดว่าอยากจะเล่นสายบริหารที่ไม่ต้องใช้สมองนะครับ ไม่ต้องปวดหัวในการมานั่ง manage นู่นนั่นนี่อะไรให้มันมากมายเนี่ยก็แค่คลิกๆไปก็จบนะครับ ประมาณนี้สามารถหาซื้อกันมาเล่นได้นะครับ เกมนี้ไม่แพงนะครับ รู้สึกว่า น่าจะเป็นหลักสิบด้วยถ้าจำราคาไม่ผิดนะครับพอดีว่าผม น่าจะได้มาสักพักหนึ่งละก็เลยทำให้จำราคาไม่ได้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจะ ขอเล่นต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอีเวนต์พิเศษอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยตัดกลับมาอีกทีละกันแล้วก็ถ้ามันไม่มีอีเวนต์อะไรพิเศษนะครับ ก็เดี๋ยวจะตัดไปอีกทีหนึ่งตอนจบ 15 ปีเลยก็แล้วกันนะครับ จะได้ไปดูสรุปทิปตอนหลังครับว่า ทุกอย่างเนี่ยจะเป็นเหมือนเดิมหรือแตกต่างกันหรืออะไรยังไงพวกนี้ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้ตัดกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เอามาครับ ตอนนี้มีเหตุการณ์พิเศษขึ้นมาอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับ เขาถามเราว่าเราเนี่ยต้องอยากจะทำการ donate หรือบริจาคให้กับกองทุน โรงพยาบาลในเมืองของเราไหมหรือในชุมชนหรือในพื้นที่หรือในประเทศของเราไหมนะครับ ก็ไปครับบริจาคไปครับเสียเงินตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ คือเมื่อเราเสียเงินไปแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าเราอาจจะได้พวกค่าชื่อเสียงนู่นนั่นนี่ แล้วก็สักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะมีลูกค้ากลุ่มใหญ่ๆเลยครับ คือเข้ามาใช้บริการเรามากขึ้นนะครับ โอเค ตามนี้ เอาครับเหตุการณ์พิเศษมาอีกหนึ่งรอบนะครับ รอบนี้ไม่แน่ใจว่าผมเคยพูดไปหรือยังหรือเคยแปลไปหรือยังครับเหตุการณ์พิเศษตรงนี้เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราได้รับมรดกจากครอบครัวของเรานะครับ เราเนี่ยอยากจะทำการตกลงไหมแน่นอนครับ ได้มรดกก็ต้องตกลงนะครับ ได้เงินมา 455,000 กว่าๆนะครับเคเลยโอเค ถือว่าเป็นทุนในการต่อชีวิตในการพัฒนาร้านต่อไปนะครับ โอเค ตามนี้นะครับ เอาละครับ เหตุการณ์พิเศษนี้เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมากนะครับ แล้วก็เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยในทุกๆรอบจะต้องมีเหตุการณ์นี้นะครับ เหตุการณ์นี้ครับข้อความเขาบอกว่าอ๋อสวัสดีครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยากจะบอกว่าคุณได้เงินอยู่ที่เงินรางวัลนะครับอยู่ที่ 10,000K นะครับ แต่ว่าคุณเนี่ยต้องทำการเสียค่าดำเนินการครับ 1,000K ถึงจะได้ออกบิลหรือออกเป็นเช็คให้นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้นะครับผม spoil ให้เลยว่า ไม่ต้องไปฟังครับ เพราะว่ามันคือพวกแก๊งมิจฉาชีพนะครับมาหลอกเงินเราเหมือนประมาณว่า จริงๆในไทยตอนนี้เนี่ยก็กำลังระบาดนะครับว่าคุณเนี่ยเป็นผู้โชคดี แต่ว่าคุณจะต้องโอนเงินมาให้เราก่อนนะเราถึงจะสามารถเอาเงินตรงนี้ออกไปได้อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าใครเจอข้อความอีเวนต์แบบนี้นะครับให้ทำการกดไม่เอาหรือไม่ตกลงไปเลยนะครับโอเค ตามนี้นะครับ เอาละครับ อีกหนึ่งเหตุการณ์พิเศษนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยพวกแก๊งBNY ไม่ใช่ครับ Bandy TKO นะครับ ต้องการเงินจากเรา เราจะให้มันหรือเปล่าครับ ในเมื่อเรามี Security Guard แล้วนะครับ เราก็ตอบว่าไม่ตกลงนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเกิดเรายังไม่มียามนะครับ อะไรพวกนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ยอมให้เงินมันนะครับ เดี๋ยวมันจะยกพวกมาครับ แต่ว่าผมลองทดสอบดูนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ขออนุญาตทำการตอบว่าไม่ให้เงินไปนะครับ ก็คือถ้า ตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราเลือกระดับความยากนะครับ ในส่วนของแก๊งเนี่ยระดับอื่นเนี่ยมันจะยังคงบุกมาไหมแต่ว่าเท่าที่ผมลองทดสอบดูถ้าเป็นระดับ normal นะครับ ตรงนี้ผมขอเลือกไม่ให้เงินนะครับเขาบอกว่านายไม่จ่ายเงินงั้นเหรอ จะได้รับการสั่งสอนจากพวกเราเร็วนี้ โอเค แล้วก็ตรงนี้ผมยังไม่ตัดนะครับ เดี๋ยวจะรอดูก่อนว่าหลังจากนี้มีเหตุการณ์อะไรสำคัญสำคัญเกิดขึ้นบ้าง หลังจากที่เราปฏิเสธการจ่ายเงินมันหรือเปล่านะครับ โอเค ก็เท่าที่เห็นตอนนี้นะครับ เหมือนพวกคนชุดดำแต่ว่าไม่ได้ใส่ เรียกว่าไงครับที่คาดตาเนี่ย เดินเข้ามาในร้านเยอะขึ้นครับ เหมือนทำให้ เรียกว่า ร้านเราขายดีมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ผมเลยคิดว่าไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหมนะครับ แต่ว่าตรงนี้เท่าที่ผมลอง test ดูเนี่ยพูดตามตรงแล้วกันว่าพวกแก๊งพวกนั้นเนี่ยมันไม่บุกเข้ามาแน่ๆครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าในกรณีที่เรายังไม่มีพวกการ์ดหรือยามเฝ้าหน้าร้านนะครับ มันจะบุกเข้ามาเราต้องทำการกดไล่มันไปทีละคนทีละคนจนหมดนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเดินขโมยของนะครับ ตาม shelf ตามชั้นวางของต่างๆครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเล่นมาหลายรอบแล้วแล้วก็หลังจากที่มียามเฝ้าอยู่หน้าร้านเรียบร้อยแล้วนะครับทำการกดบอกมันว่าเราไม่ให้มันหรอกอะไรประมาณเนี้ย สุดท้ายมันก็จะมีคนเข้ามาในร้านของเราเนี่ยเยอะขึ้นครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเท่าที่ผมดูไม่แน่ใจว่าคิดว่าน่าจะมาซื้อของนะครับ แต่ว่าคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ที่มันจะเข้ามาก่อกวนเพื่อที่แบบเหมือนประมาณว่าให้แคชเชียร์มันเต็มเล่นๆอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่า คือเราก็ไม่ซีเรียสครับ ในเมื่อลูกค้าเยอะขายได้ก็โอเคครับประมาณนี้ก็สรุปแล้วกันว่าถ้าเรามี security guard เนี่ยมัน เรียกว่าส่งข้อความนู่นนี่มาเนี่ยไม่ต้องตกใจครับหือมันกับมันไปเลย ไม่ต้องกลัวครับเพราะเรามียามมีการ์ดอยู่นะครับ โอเค ตามนี้ครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผ่านไปแล้วคิดว่าน่าจะเกือบครึ่งทางนะครับ ผ่านไปประมาณเกือบ 8 ปีแล้ว ตรงนี้มีเงินอยู่ประมาณ1.2 ล้านครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับผมจะทำการไป อัปเกรดในพวกของพวก store chain ต่างๆนะครับ หรือทำการซื้อพื้นที่ต่างๆนะครับ พวก extra ต่างๆ ผมอัปเกรดมาหมดแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ผมคิดว่ามันก็ซ้ำๆ loop เดิมนะครับ คือเล่นมาถึงตรงนี้เนี่ย มันก็ไม่ค่อยมีอะไรทำแล้ว เราแค่เก็บเงินเราก็ไปทำการอัพนู่นอัพนี่แค่นั้นเองนะครับ รอจนครบ 15 ปีนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ถ้ามีอีเวนต์พิเศษอะไร เพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวค่อยตัดกลับมาอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เอาละครับอีกหนึ่งเหตุการณ์พิเศษนะครับที่เกิดขึ้นทุกรอบนะครับก็รู้สึกว่าเท่าที่จำได้ใน EP ที่แล้วก็น่าจะมีไปแล้วนะครับเราได้รับข้อความนะครับจากแก๊ง แบนดี้ TKO นะครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราได้วางระเบิดในร้านของแก๊งเรียบร้อยแล้วแล้วก็คำถามครับเราอยากจะทำการอพยพนะครับพวกลูกค้าของเรานะครับออกจากร้านไหมไม่ต้องไปเชื่อมันครับมันเข้ามาในร้านเราได้ยังไงเรามี Security ครับมีการ์ดครับก็ทำการกด ปฏิเสธไปนะครับโอเคก็ตามนี้เลยแล้วก็ณตอนนี้นะครับใกล้จะจบเกมนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนจบเกมนะครับแต่ถ้าสมมติว่ามีอีเวนต์อะไรพิเศษอีกก็ผมคิดว่าเล่นมาถึงตรงนี้แล้วน่าจะไม่ค่อยมีอะไรพิเศษนะครับน่าจะเกือบครบแล้วเพราะว่าอีเวนต์พิเศษต่างๆเนี่ยน่าจะมีไม่เยอะเท่าไหร่ครับประมาณสัก10อย่างประมาณนี้นะครับโอเคก็ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวถ้ามีอีเวนต์พิเศษค่อยตัดกลับมาอีกทีแต่ถ้าไม่มีก็ไปเจอกันตอนจบเกมเลยนะครับ เอาละครับตัดกลับมาตรงนี้นะครับน่าจะเป็นเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเดินทางมาถึงปีที่13แล้วครับก็อีกมาแค่ปีกว่าๆ2ปีเนี่ยก็น่าจะจบอีเวนต์นี้แล้วนะครับแต่ว่ามีอีเวนต์พิเศษขึ้นมาครับตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยได้รับข่าวจาก Air News Newspaper นะครับหรือข่าวจากหนังสือพิมพ์นะครับเขาบอกว่าจริงหรือเปล่าครับที่ store ของคุณนะครับรับเฉพาะลูกค้าที่รวยๆเท่านั้นแล้วก็คุณเนี่ยเกลียดพวกที่เป็นลูกค้ายากจนตรงนี้นะครับอย่าเผลอตอบถูกไปนะครับต้องบอกว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของเรานะครับอยู่ในฐานะยากจนนะครับหรือเอาง่ายๆการเป็นคนเป็นลูกค้าที่ประเภทที่แบบแอนตี้นะครับตรงนี้ให้เราตอบ ปฏิเสธไปนะครับต้องดูดีๆนะครับตรงนี้ผมเคยเผลอ เหมือนกับกำลังคลิกอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าแล้วมันดันตอบถูกไปนะครับตรงนี้ลูกค้าออกไปเกือบหมดทั้งร้านเลยนะครับต้องระวังให้ดีครับโอเคตอบปฏิเสธไปครับปุ๊บลูกค้ายังอยู่นะครับโอเคเราคิดว่าตรงนี้เหตุการณ์เนี่ยน่าจะเท่าที่จำได้นะครับน่าจะเกือบครบถ้วนหรือครบถ้วนแล้วแหละก็ตรงนี้เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับโอเคก็ตอนนี้เงินเราเนี่ยก็ขึ้นรัวๆนะครับตรงนี้ผม ไม่รู้จะทำอะไรแล้วครับก็ ไอตัวอัปเกรดเนี่ยยังอัปเกรดไม่หมดนะครับก็ marketing ตอนนี้ไป84เลเวลนะครับเต็มร้อยแล้วก็ตัว Product นะครับไป60เต็มร้อยครับ Storage แค่10นะครับเต็ม20แล้วก็ตัว shelf หรือชั้นวางหรือตัว Store นะครับไปแค่35เต็ม50นะครับโอเคก็เดี๋ยวตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นท้ายเกมแบบท้ายๆแล้วนะครับเพราะว่าเหลือแค่ประมาณสักปี2ปีไม่เกินนี้นะครับก็เดี๋ยวยังไงมาดูตอนช่วงจบเกมอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เอาละครับแล้วก็ณตอนนี้นะครับตัดกลับมาตรงนี้ครับเข้าสู่ช่วงเดือนสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้เดือน11สัปดาห์ที่4ครับยังเหลือ อีก1เดือนเต็มๆครับกับอีก1สัปดาห์นะครับโอเคก็ตอนนี้เงินผมเนี่ยลดลงไปพอดีว่าเอาไปทำการอัปเกรดนู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะมีผลอะไรเท่าไหร่แล้วนะครับก็จะมีผลแค่เงินมาลดลงแต่ว่าอันดับพวกนี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วเพราะว่า เหมือนอันดับพวกนี้มันก็ไม่ได้ปลดล็อกอะไรครับ แม้ว่าจะได้ที่ 1 ก็ตามนะครับ ก็แค่เหมือนกับเก็บเงินทำลายสถิติตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งโอเคเรียบร้อยครับ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ประมาณ 900,000 กว่าเคนะครับก็ตอนนี้เกม finish เรียบร้อยครับยินดีด้วยก็เหมือนเดิมนะครับ พวกข้อความต่างๆครับ คือคุณเล่นครบ 15 ปีเรียบร้อยแล้ว เราก็มันก็จะเป็นการปลดล็อกนู่นนั่นนี่ แต่เท่าที่ผมดูมันก็ ไม่ได้ปลดล็อกอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าเราน่าจะปลดล็อกไปตั้งแต่ในด่านแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ได้ rank เป็น rank อันดับ 3 นะครับ โอเค ตรงนี้ผมขอพิมพ์ชื่อนิดนึงละกัน ไม่แน่ใจว่าจะพิมพ์ได้หรือเปล่านะครับ พอหรือเปล่า โอเคได้อยู่ครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็จริงๆอ่ะ คะแนนพวกนี้เนี่ยผมก็ทำมา ได้ 1 2 3อะไรพวกนี้แหละมันก็ไม่ได้มีผลอะไรครับ คือแม้ว่าจะได้ที่ 1 ก็ตามนะครับ โอเค แล้วก็หลังจากนี้ครับผมจะขอปิดร้านเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ save ครับ ปิดร้านออกเลย ตัวเกมนี้ครับมาสรุปกันอีกสักนิดนึง ตัวเกมนี้เนี่ยเมื่อผมเล่นนะครับ ดูจากเวลาคร่าวๆแล้วอยู่ที่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเศษๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเล่นไปประมาณสักเกือบเกือบชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็จะมีการ pause อยู่เวลาอธิบายนู่นนั่นนี่อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าเล่นจริงๆในความเร็วหรือ speed ระดับ 3 นะครับ จะใช้เวลาเล่นสักประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงเศษๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคหวังว่าซีรีส์นี้ผมขอปิดไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกัน เพราะว่าเหมือนส่วนตัวเนี่ยถ้าพูดตามตรงแล้วกันมันเป็นเกมที่แบบไม่ได้ราคาแพงมากนะครับ ก็เป็นเกมเล่นแบบฆ่าเวลา เป็นเกมที่แบบไม่ได้ใช้สมองไม่ได้ใช้ความคิดในการ management นู่นนั่นนี่อะไรพวกนี้เท่าไหร่นะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ มีเวลาแล้วกันครับง่ายๆแล้วกัน โอเค ก็สำหรับเกมนี้ปิดโปรเจกต์ไปเลยนะครับ เราก็พบกันใหม่ในเกมหน้าครับ ยังไม่รู้ว่าเป็นเกมอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามกันต่อด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เกมนี้ขอตัดจบไว้ตรงนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เกมหน้าครับ สวัสดีครับ